จ็อกกิ้งไว้ เพลงมาแล้วนะ เฮ้ เฮ้ four three two gallop พี่ตานำเลยพี่มุม ดี gallop เข่าสูง พี่ทาอย่าก้มหน้าเงยหน้าไว้ ดี อีก อีก เร็ว อย่าหยุดนะ อย่าหยุดนะ อย่าหยุดจบเพลงไว้จบเพลงนะ โดดไปนะ อย่าหยุดนะ โดดไปพี่ทายพี่ทายอย่าหยุดพี่ทา แล้วพี่มิวพี่บุ๋มอย่าหยุดพี่บุ๋ม เร็วเร็วพี่บุ๋มนำก่อนนะ gallop เร็ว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 พี่ทาโดดตามพี่บุ๋มพี่ทาเอาเอา
สนุกมาก
เร็ว
เอเนจีดีมากค่ะ พี่เต้นมาตลอดเลย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แอบพัก
คอนเสิร์ตล้านตลับเจอกัน
วิ่ง พี่ทาวิ่ง เร็ว เร็วอีก อีก อีก พี่หมอเร็วเร็วเร็วถอยเร็ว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 
เร็ว
สนุกมาก
เร็ว
เอเนจีดีมากค่ะ พี่เต้นมาตลอดเลย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แอบพัก
คอนเสิร์ตล้านตลับเจอกัน
วิ่ง พี่ทาวิ่ง เร็ว เร็วอีก อีก อีก พี่หมอเร็วเร็วเร็วถอยเร็ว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 
สนุกมาก
เร็ว
เอเนจีดีมากค่ะ พี่เต้นมาตลอดเลย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แอบพัก
คอนเสิร์ตล้านตลับเจอกัน
วิ่ง พี่ทาวิ่ง เร็ว เร็วอีก อีก อีก พี่หมอเร็วเร็วเร็วถอยเร็ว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 
เร็วเร็ว